สวัสดีค่ะท่านเดสวัสดีครับ อ่าพี่เดนะคะ วันนี้คลิปของคุณแม่วันนี้ก็คือ กระเป๋ามาใหม่กระเป๋าหางหงส์นะคะ กระเป๋ามาใหม่กระเป๋าหางหงส์หางหงส์ยังไง เอฟ ซี รอดูนะคะ ราคาโปรโมชั่นนะคะเพิ่งเย็บมาใหม่ๆเลย มีทั้งหมดอยู่ที่ ยี่สิบแปด ใบ ยี่สิบแปด ใบแต่จะหมดแล้วนะคะ F ทันทันนะคะ F ไม่ทันก็ก็ไม่ทันเลยนะคะ มันเป็นกระเป๋าที่ จริงๆแล้วทำให้แม่ต้อยนะคะทำให้แม่ต้อยที่ แอล เอ นะคะ แต่จะ แล้วทุกท่านก็ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถได้ถือสวยๆเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ คุณแม่ก็จะแบ่งปันนะคะ เป็นกระเป๋าหางหงส์นะเอา number หนึ่งมาก่อนลูก เอาไปเลยเป็นลูกให้แม่หน่อย ให้สามใบลูกมามาถือใกล้ๆเบอร์หนึ่งจะมีอยู่สามใบเท่านั้นเองนะคะ หรือเบอร์หนึ่งจะมีอยู่สามใบ คุณแม่บอกคุณสมบัติกระเป๋าหางหงส์ก่อนนะคะ เป็นผ้า เป็นผ้าอย่างดี พาสเทลนะคะ เราดีไซน์เย็บเองตัดเองนะคะ เราดีไซน์เย็บเองตัดเอง ร้านของเราเป็นช่างฝีมือพรีเมียม มีสามใบนะคะกระเป๋าหางหงส์ number หนึ่งนะคะ เอา number อยู่ในนี้ใช่ไหมลูก
ครับ number หนึ่ง
อันนี้คือ number หนึ่งนะคะ number หนึ่งค่ะ number หนึ่งนะคะ สวยมากเลยนะคะ number หนึ่งนะคะ number หนึ่งนะคะ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท โปรโมชั่นวันนี้อยู่ที่ แปดร้อย บาท ค่าขนส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ มีพวงกุญแจแถมสวยๆด้วย มีพวงกุญแจแถมให้สวยๆเลยนะคะ ก็จะสวยมากเลยนะคะ มีพวงกุญแจแถมให้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ข้างในเป็นยังไง ข้างในดีมาก ข้างในเป็นกำมะหยี่อย่างดีนะคะ เป็นกำมะหยี่ แล้วก็มีซิป มีซิปนะคะ มีกระเป๋าอีกชั้นหนึ่งนะคะ มีกระเป๋าอีกชั้นหนึ่งนะคะ มีสายยาวด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าไม่อยากใส่สายยาว ก็ใส่สายสั้นนะคะ คุณสมบัติอันนี้ดีมาก
เอามาเลยไม่เป็นไร
ผ้าอย่างดีนะคะ
เออมาเลย
ผ้าอย่างดี อันนี้คือรหัสหนึ่งนะคะ F เลยนะคะ F เลยนะคะ มีสามใบ มีสามใบนะคะ นับหนึ่งค่ะ นับสองค่ะ นับสามค่ะ นับสี่ นับห้านะคะ ผ่านนะคะ เอารหัสสองมาลูกเอารหัสสองมารอเลย
ครับ
<coughs> เอารหัสสองมา แล้วลูก แล้วลูก มายกลูก เดี๋ยวลูกถือรหัสสองมาไปรอรหัสสามไปรอแม่เลย
ครับ
อันนี้เป็นรหัสสองนะคะ รหัสสองขอบอกสวยมาก คลาสสิกมาก สวยมาก รหัสสองนะคะ รหัสสองนะคะ มีสามใบเหมือนกันค่ะ มีสามใบเหมือนกันนะคะ รหัสสองค่ะ รหัสสอง สวยมากๆเลยนะคะ สวยมากๆเลย นะคะ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะคะ แคปได้เลยนะคะ เป็นกระเป๋าใบใหญ่นะคะ ถือสบาย ใบใหญ่นะคะ ใบใหญ่ ใบเล็กก็มีนะคะ คืนนี้เราโปรโมชั่นอยู่ที่แปดร้อยนะคะ ค่าขนส่งนะคะ ห้าสิบบาท เป็นแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้รหัสสองนะคะ แคปเลยนะคะ แคปเลยนะคะ เขาออกใบเดียวนะลูก
อ๋อครับ <laughs> โทษโทษ
อันนี้รหัสสาม รหัสสามสวยมากค่ะ รหัสสาม อันนี้รหัสสามนะคะ สีชมพูนะคะ ข้างๆเป็นครามนะคะ กระเป๋าหางหงส์มีที่นี่ที่เดียวนะคะ ป้าต้อยอยู่ไหนเนาะป้าต้อย อันนี้กระเป๋าหางหงส์ค่ะ นะคะ สวยมากเลยนะคะ สวยมาก มีสามใบค่ะ มีสามใบเท่านั้นเอง มีสามใบนะคะ แคปมาเลย ราคาหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ มีสายยาวด้วยนะคะ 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 มีสายยาวด้วย มีสายยาวด้วยนะคะ อันนี้รหัสสามใช่ไหมลูก
ครับ
นี่รหัสสี่นะคะ สีเงินนะคะ สวยมากนะคะ นี่รหัสสี่นะคะ อันนี้รหัสสี่นะคะ รหัสสี่ค่ะ